ฮัลโหล PAAM ไส้อั่วใช่ไหมครับ
ฮัลโหลPAAMไส้อั่วสวัสดีครับผมแม็กรับสายยินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับน้องแม็กสอบถามเส้นทางครับ ผมอยู่สนามบินครับตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อลูกค้าตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่สนามบินใช่ไหมครับ ถ้าลูกค้าจะมาที่ร้านง่ายๆเลยครับ ออกจากสนามบินมานะครับขับตรงมา ถึงสะพานแม่น้ำกกข้ามสะพานแม่น้ำกกมานะครับ
วิ่งข้ามสะพานมา
แล้วก็ถึงไฟแดงที่สอง ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ มาถึงแยกศรีไซมูลนะครับ แล้วก็มาถึงแยกศรีไซมูลให้เลี้ยวเข้ามา ขับมาอีก200เมตรนะครับจะเจอร้านเราอยู่ทางขวามือนะครับมีร้านเรามีป้ายบอกชัดเจนนะครับ
ไฟแดงที่สองครับเลี้ยวขวานะโอเค ถึงแยกสีไซมูลครับ อ๋อไอ้ตรงที่เขาขายโดนัทใช่ไหม ผมเคยซื้อทานตรงนั้นอ่ะมา ปีที่แล้วแล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว เสร็จแล้วตรงไป วิ่งไปอีก200 เมตร โอเคจะเห็นป้ายร้านชัดเจนนะครับมีที่จอด
ครับ ครับถ้ายังไงผมขอรบกวนขอเบอร์ลูกค้า ไว้ติดต่อกลับ ในกรณีที่ลูกค้า มาไม่ถึงร้านภายใน15นาทีผมจะได้โทรตามนะครับ
ได้ครับ086 999 9999 <clears throat> ครับ ผมชื่อจอร์จครับ
ขอเบอร์ลูกค้านะครับ086นะครับ 999 9999นะครับ ครับชื่อคุณจอร์จนะครับ
เดี๋ยวเจอกันครับน้องแม็ก ขอบใจมากขอบใจมากสวัสดีครับ
ครับคุณจอร์จ ผมแม็กยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ